ก็กดดันนิดหน่อยครับก็เราก็ ติดทีมชาติU23ก็เป็นครั้งแรกของตัวเองครับก็ดีใจครับก็เป็นความฝันของตัวเองเหมือนกันครับก็อยากแบบติดทีมชาติ ทุกรุ่นครับตั้งแต่รุ่นที่ผ่านมา U20 แล้วก็ขึ้นมา U23 ก็ในอนาคตก็อยากติดทีมชาติชุดใหญ่เหมือนกันครับผมก็เพิ่งมาซ้อมวันแรกครับก็จะมีพี่ๆที่เขาเข้ามาซ้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามปรับความเข้าใจแท็กติกในการเล่นครับในการฝึกซ้อมเพื่อ ที่แบบให้เราเข้าใจกันให้มากกว่าเดิม ก็มันไม่ใช่งานง่ายครับก็ทุกทีมเขาก็แข็งแกร่งอยู่แล้วทวีปเอเชีย เราก็พยายามโฟกัสของทีมเราก็พยายาม ให้ทุกคนโฟกัสตั้งแต่การซ้อม ครับ
เมื่อวานวันเกิดมีแบบว่าเพื่อนๆในทีมหรือว่าแฟนบอลอะไรแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าส่งข้อความมา
ก็ ส่วนมากจะเป็นเพื่อนๆก็แล้วก็จะมีแฟนบอลครับที่เข้ามาอวยพรอะไรอย่างงี้ครับก็ฝากเชียร์ผมหรือว่าทีมชาติไทย U23 ครับก็เราก็จะ ทำให้เต็มที่เราจะเก็บ3แต้ม 3แต้มให้ได้ทุกแมตช์ครับแล้วก็จะพยายามโฟกัสไปทีละเกมอะไรอย่างงี้ครับ